สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิว ตัว underguard นะ ชื่อมันบอกแล้วว่า underguard ก็คือมันจะ support ตัว โครง ด้านหน้า และเหมือนเป็น ถ้าในยุคตอนนี้ก็จะคล้ายๆ AT Dumper ก็คือเวลามันสัมผัสกับตัวขอบรางก็จะสไลด์ลงนะฮะ อันนี้มีมาน่าจะเกือบ 10 น่าจะ10 ปีได้แล้วประมาณเอ้ยหรือไม่ก็เกือบ10 ปีนะฮะ สมัยออกตัวแรกนี่เป็นสีเทา แต่ ตัวณปัจจุบันสีเทามันหายากแล้ว ตอนนี้มันก็จะมีแต่ว่าก็ยังหาได้อยู่นะที่เป็นสีอื่น เช่นสีเขียว สีแดง สีส้มเนี่ย เพราะว่า จริงๆมันใช้งานได้หลากหลาย แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ข้อเสียมันคือ มันติดเบรกยาก คนเลยไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแหละ เพราะมันติดเบรกยาก แต่ว่า ตัวสัมผัสมันนะจะมีความลื่น ก็ไม่ต่างอะไรกับเบรกเขียวเบรกฟ้านะ ในตอนปัจจุบันนั่นแหละ ตัวพลาสติกจะมีความแข็งมากนะฮะ ตามชื่อ underguard นะ ก็คือโดนรางแล้ว มัน จะลื่นอ่ะโดนขอบรางแล้วมันจะลื่น ใช้ support ส่วนหน้าของโครงได้เป็นอย่างดีนะฮะ ตัวแผงหนึ่งเนี่ย มันจะมี แบบสำหรับล้อโต ล้อโต แล้วก็มีสำหรับล้อกลางกับล้อเล็กจะเป็นตัวนี้นะ สีดำมีแยกชิ้น แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ารหัสอะไรเพราะว่ามันหายาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆ หาได้จากตัว Starter Pad MA นะครับ จะมี underguard แถมมา โอเค เดี๋ยว จะติดให้ดู ถ้าเกิดว่าตัวแผงเปล่าๆผมไม่รู้ว่ามันจะแถมน็อตหัวเห็ดมาให้หรือเปล่านะ อันนี้ผมเตรียมน็อตหัวเห็ดมาให้4ตัวนะฮะ แล้วรถที่จะใส่ก็คือล้อกลางนะฮะ โครง VZ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ให้เลือกดีๆนะ จะมีล้อโตกับล้อกลางล้อเล็ก ถ้าเราเลือกล้อโตใส่เนี่ย จริงๆถามว่าใส่ได้ไหมก็มีโอกาสที่จะติด ก็คือว่าตัว ตัวด้านใต้จะต่ำกว่า1มิล ประมาณนี้ ก็ไม่แนะนำนะครับถ้าต่ำกว่า1มิลก็คือ ไม่ผ่านการวัดของกรรมการแล้ว ฉะนั้นเลือกให้ถูกนะฮะ นี่เราแกะมาเรียบร้อยแล้ว วิธีใส่ไม่ยากนะครับ เตรียมน็อตมานะ สองรูแรกอ่ะมันจะสัมผัสกับตัวรูด้านตรงนี้ ทุกโครงจะมีรูตรงนี้อยู่ จากนั้นเราก็ทำการขันเข้าไปนะฮะ ก่อนขันก็เช็คดูดีๆว่ามันติดกับตัวไอ้นี่ไหม ติดกับตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไร ตัวโครง ตัวน็อตที่ติดหัวโครงหรือเปล่านะฮะ อันนี้ติดไหม ไม่ติดนะแต่รู้สึกว่าเหมือนน็อตมันจะไม่ถึงหรือเปล่า น็อตมันไม่ค่อยถึง หรือผมขันไม่แน่นก็ไม่รู้ แต่รู้สึกติดแล้วนะหลุดเลย น็อตไม่ถึงว่า งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวน็อตแป๊บนะฮะ โอเคแสดงว่าน็อตที่มันใช้ต้องเป็นน็อตยาวประมาณ8มิล นะ8มิลป่าวะเช็คครับ ประมาณ8มิลนะฮะ ประมาณ 8-9 มิล อ่ะเดี๋ยวลองมาใส่กันใหม่ ได้แล้วแต่เหมือนจะยาวไปดันโค้งไปเลย โอเคงั้นเดี๋ยวใส่ให้ดูคร่าวๆดีกว่า อันนี้เป็นการใส่ให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวใครอยากดู setting คันนี้เดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะ ตัวนี้จะใส่ไม่ยากจะเห็นหัวมุมปะ หัวมุมก็คือจะใส่ล้างกับตัวนี้ นี่ รูน็อตมันจะทำให้เกินมาหลายรูเลยนะฮะแล้วแต่เราจะใส่ได้เลยนะ ตามสบาย จริงๆติดแค่อันเดียว สองอันเดียวก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันคอยล้างไว้อยู่ แน่นเหมือนกัน นะครับ นี่นะฮะตัว underguard จะเป็นแบบนี้ และอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยเวลาสมมติว่ามันโดดไปใช่ไหมมันเฉขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะ ลื่นพอดี เนี่ย แถมไม่เกี่ยวละแถมไม่เกี่ยวโลด้วยเพราะว่ามันยื่นเยอะอยู่ มันก็จะเลื่อนฟืบเข้าไปฟืบเนี่ย ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยว หา ตัวไอ้นี่ก่อนตัว จัมนะฮะเดี๋ยวจะให้ลองดูว่ามันจะถึงจัมระดับไหนนะฮะ ในส่วนของตัวจัมนะครับ ก็ ลาไป ตัว underguard จะติดพอดีเลยเห็นไหม แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะ ติดแบบเนินนะเพราะว่าตัว underguard มันจะมีความลื่นอยู่แล้วนะมันก็จะสไลด์ลงประมาณนี้ เขี่ยไปประมาณนี้ ฉะนั้นถึงไม่แนะนำว่าให้ใส่ ตัวใหญ่กับล้อกลางนะเพราะว่ามันติดนึบไปเลยนะฮะ และแบงค์ล่ะแบงค์ อันนี้คือแบงค์ติดไหม ไม่ติดนะฮะลื่นนิดเดียว เห็นปะ ครับผมก็ เป็นตัวเลือกนะครับในการใช้งานนะฮะถ้าสนามมัน ไม่ได้โหดมาก ใช้เบรกเขียวเบรกฟ้าวิ่งกันก็ ใส่ underguard ดูก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า มันจะครอบคลุมตรงที่ว่า มันจะเหมือน AT Dumper ตรงที่โดนขอบรางมันก็จะไหลลื่นนะฮะ ตัวเลือกในการวิ่งที่คนไม่ค่อยนึกถึงกันแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเน้นติดเบรกมากกว่านะฮะ อ่ะคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะขอบคุณไวรัส mini4wd นะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับจำหน่ายรถและอะไหล่อุปกรณ์ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้ถ้าไปทำเพจไวรัส mini4wd แล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง 15% นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ